ห็นไหม
สวัสดีค่ะ
อืมน่าเกลียดมากเลย
วันนี้ เราจะลองกินสแน็คแจ็คกับปลาร้า
ที่หนึ่ง
เอาเลย
เกมที่หนึ่ง
ปลาร้าสดๆในถ้วย
ไม่เผ็ด เกมที่สอง
ใส่พริก ก็ไม่เผ็ดเลยนะครับ สามมา สามมานะ
เผ็ดตรงไหน อิ่มนะ ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
อย่าหาทำ
เผ็ดนะ
สำหรับวันนี้เขาขอกินน้ำก่อน กดมาก็ได้เลยนะคะไปเลย